โรงเรียนบ้านสระมะค่า ตั้งอยู่ตำบลหนองไม้ไผ่ อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสอง บริหารงานโดย นายอนุชิต ป่วงกระโทก ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองไม้ไผ่ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสระมะค่า มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น แปด คน โรงเรียนบ้านสระมะค่าได้มีการบริหารงาน สี่ ฝ่ายดังนี้ หนึ่ง กลุ่มบริหารงานวิชาการ โรงเรียนบ้านสระมะค่าได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ลงสู่การปฏิบัติเพื่อมุ่งสร้างพื้นฐานแก่ผู้เรียน และได้พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และพัฒนาสาระท้องถิ่น มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ในสถานศึกษา มีกิจกรรมแนะแนวและดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการวัดผล ประเมินผล และการดำเนินการเทียบโอนผลการเรียน จัดนิเทศภายในสถานศึกษา มีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา และพัฒนาสื่อเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา อีกทั้งประสานความร่วมมือในการพัฒนาวิชาการกับสถานศึกษาและองค์กรอื่น สอง กลุ่มบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนบ้านสระมะค่าได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และแผนการใช้จ่ายงบประมาณตามแผนปฏิบัติการประจำปี และจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา และรายงานผลการเบิกจ่ายงบประมาณตามแผนปฏิบัติการ มีการรับเงิน การเก็บเงิน การจ่ายเงิน และการจัดทำบัญชีการเงิน และได้ดำเนินการตามโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาล จนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน สาม กลุ่มบริหารงานบุคคล โรงเรียนบ้านสระมะค่าได้ดำเนินการวางแผนบริหารอัตรากำลังในสถานศึกษา และได้จัดทำงานบำเหน็จความชอบ งานการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และงานทะเบียนประวัติ รวมถึงการลาของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา การไปราชการและการขออนุญาตออกนอกสถานที่ราชการ สี่ กลุ่มบริหารงานทั่วไป โรงเรียนบ้านสระมะค่าได้ดำเนินการตามความปลอดภัยของสถานศึกษา และจัดการพัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ มีการวางแผนการจัดระบบบริหารและพัฒนาองค์กร มีการดำเนินงานธุรการ การดูแลอาคารสถานที่ระบบสาธารณูปโภค การจัดทำสำมะโนประชากรวัยเรียน การบริหารความเสี่ยงและการจัดระบบการควบคุมภายในสถานศึกษา รวมทั้งดูแลอาหารกลางวันในสถานศึกษาให้ได้มาตรฐาน ห้า การนำจุดเน้นหรือนโยบายของสำนักงานเขต ลงสู่การปฏิบัติของสถานศึกษา หนึ่ง การเสริมสร้างโอกาสและความปลอดภัย โรงเรียนบ้านสระมะค่าให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับนักเรียนทุกคน โรงเรียนมีการโครงการพาน้องกลับมาเรียนเพื่อช่วยเหลือให้นักเรียนกลับเข้าสู่ระบบการศึกษา โรงเรียนได้วิเคราะห์ถึงปัญหาและได้จัดโครงการทุนการศึกษาเพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่ยากจน และในด้านความปลอดภัย โรงเรียนได้มีโครงการโรงเรียนสีขาว และโรงเรียนได้สร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยในโรงเรียน โดยมีการดำเนินมาตรการความปลอดภัยในด้านอาคารสถานที่สำหรับนักเรียน สอง อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น โรงเรียนบ้านสระมะค่าเน้นการเสริมสร้างทักษะพื้นฐานทางภาษาและคณิตศาสตร์ โดยใช้แผนและวิธีการสอนที่เหมาะสมกับนักเรียน และโรงเรียนได้มีการวัดและประเมินผลความก้าวหน้าของการเรียนในด้านการอ่าน การเขียน และการคำนวณ เพื่อปรับปรุงแผนการสอนและวิธีการสอนให้เหมาะสมกับนักเรียน และเพื่อให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม องค์กรเป็นเลิศ โรงเรียนบ้านสระมะค่ามุ่งเน้นการพัฒนาองค์กรในทุกระดับ ตั้งแต่การบริหารจัดการ การทำงานเป็นทีมของครูและบุคลากร การพัฒนาวิชาชีพอย่างต่อเนื่องผ่านการฝึกอบรมและการเข้าร่วมโครงการต่างๆ เพื่อยกระดับผลการเรียนการสอนในโรงเรียน รวมไปถึงการมีส่วนร่วมของชุมชนและผู้ปกครอง เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น สี่ ทักษะและอาชีพ โรงเรียนบ้านสระมะค่ามุ่งเน้นการพัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับการประกอบอาชีพในอนาคต รวมทั้งได้จัดให้มีการแนะแนวด้านการศึกษาต่อ และให้ความรู้ในการทำงานที่เหมาะสมกับความสามารถของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันและพื้นฐานในการประกอบอาชีพได้ ห้า Active Learning ทั้งระบบ โรงเรียนบ้านสระมะค่าได้นำแนวคิด Active Learning มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และเน้นให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมเชิงปฏิบัติ และได้จัดทำโครงการต่างๆขึ้นเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียน โรงเรียนบ้านสระมะค่าขอขอบคุณค่ะ